แอน พอสโตเตคู ผู้จัดการทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์ ฟันธงตอนนี้ไม่ได้ ว่าสโมสรจะซื้อขาดติโมแวร์เนอร์หรือไม่ เพราะเป็นเรื่องที่ต้องประเมินหลังจบซีซั่น แวร์เนอร์เซ็นสัญญายืมตัวกับท็อตแนมฮอตสเปอร์เมื่อเดือนมกราคมจากเอเปไลป์ซิก โดยได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอในช่วงแรก เพราะซอนอึนมินไปเล่นเอเชียนคัพและริชาร์ลีซอนบาดเจ็บ อย่างไรก็ตามจาก 13 เกมที่ลงสนามยิงไปเพียง 2 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์ ยังต้องรอดูว่าเพียงพอที่จะทำให้ท็อตแนมฮอตสเปอร์ตัดสินใจเซ็นสัญญาถาวรหรือไม่ ติดตามผลบอลสดและถ่ายทอดสดฟุตบอลกับเราได้ที่ lsmscore.com รายงานข่าววันที่ 3 พฤษภาคม 2567 ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ แต่ถ้าถูกใจก็กดแชร์ให้ด้วยนะ